สาพันธ์ครับ สวัสดีจ้า ระยองจ้า โอ้ย ระยองฝนตกบ่นอ ฮ้อนบ่ บ่นอนฮ้อนครับแม่ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อแลง 4 โมงแลง ขอให้มีโชคลาภวาสนา มีบุญญาธิการถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถืกแล้วก็อย่าลืมมาอย่าจ้างใจเกินร้อยบอยศิริชัยเด้อ เอาซ้อไปนำพร้อม เว้าแล้วขนคิงลุก เมื่อคืนนี่คนหลาย หลาย หลายคักหลายแน่ หลายโพด หลายโพ หลายบักแตงโม บักทุเรียน สวัสดีครับ เจ้าภาพบอ สวัสดีครับ
พอดีว่าเห็นพี่โทรไปหาเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ว่าไอ้น้ำดื่มอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ น้ำดื่มอยู่ทางนู้นแล้ว
ครับ 40 ถังที่บอกไว้
ครับ ข้าวสาร
แล้วก็ข้าวสาร
ก็อยู่ทางนู้นแล้ว
อันนั้นอยู่หนึ่ง ไม่ทราบว่ายกมานี่หรือยังครับ
ยังครับ ไม่ได้ยกเลยครับ
หรือว่าเขาเอามาให้แค่มีแต่บ้านนี่เนี่ย เขาเอา
เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาถึง
ครับ
เป็นพวงมาลัยก็ได้ ผมจะเอามาใส่คายอ้อ พอดีซื้อที่ตลาดไม่มี มีได้แค่ดอกไม้
ใช่
แต่ถ้าเป็น
ซื้อดาวเรืองแล้วก็มาร้อยแค่เป็นพวง
ใช่
ไม่ต้องเป็นมาลัย
ริบบิ้นที่ใส่ริบบิ้นเขาขายตามสี่แยกอะครับ
อะไรที่เรามีน่ะ ดอกรัก ดอกอะไรนะ
ได้ครับ ถ้าว่าแต่เป็นพวงมาลัย เอาแดดร้อนมากเลยเจ้าภาพ
ที่ไหว้เวสสุวรรณสีดอกอะไร
คุยในร่มดีกว่าเนอะ
ได้ครับ
นะ เดี๋ยวเอากุหลาบร้อยให้
ได้ ได้ครับ ได้ครับ
ใส่เป็นริบบิ้นออก
ครับ ได้ครับ
โอเค กี่พวงนะคะ
เก้าครับ
เก้าพวง ก็เป็นริบบิ้นแล้วก็ดอก โอเค เดี๋ยวนะเก้าพวง
ครับ
โอเค ขัดดอกมาลัยเก้าพวง แล้วก็บาทพระ
20 ใช่ครับ น้ำแข็งด้วยครับ 10 กระสอบ
10 กระสอบ แล้วก็
ถังสองใบ
นี่กำลังติดต่อให้อยู่ไม่รู้
ครับส่งที่ครัวตรงนี้แหละครับ ครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมบาตรครับ เพราะว่าตอนเย็นหมอลำก็ยาก เจ้าภาพก็ยาก
ครับผม
เดี๋ยวแผ่ให้ครับ เมื่อคืนนี้ต้อง 50,000 กว่า
แค่บาตรลงจากเวทีนะ 50,000
ใช่ครับ คนเยอะมากเมื่อคืน ทำหลายอย่างในวง เพื่อให้ง่ายสะดวกสบายต่อการเฮ็ดงานของทีมงานนะครับ นี่มื้อแลงมาแม่ มื้อแลงมา อย่าว่าบ่มา โดนๆ เทื่อมาอำเภอขุนหาญ แต่บ้านเพิ่นเว้าบ่ละปรมปรมเปรมเปรมมาหยังบุ บ่นนก็ฟังบ่รู้เรื่องดอก ตลาด เอาตลาด บ่นนแวะตลาดสังขละ เพิ่นเว้ากัน ข้อยบ่ฟังบ่รู้เรื่อง แดกกันได้นะครับ วัดกันทารอมน้อย หรือบ้านกันทารอมน้อยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษงานฉลองพัดยศตราตั้งและฉลองท้าวเวสสุวรรณนะครับเก็บบัตร100 บาทเบิ่งหมอลำสอดแจงครับ วันนี้มาเต็มวงเต็มชงเต็มโชว์เต็มระบบบ่มีซอครับซอรู้สึกบ่วันที่5กับวันที่6ซอจะเดินทางมานะครับ รับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย ช่วงนี้ซอแยกกับหัวหน้าก่อนนะครับสวัสดีแม่หมูมั่นคงครับ